สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอเบญทำนายไพ่ออราเคิลนะคะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่คืออาชีพของคนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ อาจารย์ฝากกดติดตาม กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อน้อมรับคำทำนายดีๆจากคลิปนี้ด้วยนะคะ ใครกดแชร์เนี่ยเป็นการเปิดดวงนะ คนราศีกรกฎนะ ราศีกรกฎเนี่ยเหมาะสมกับงานที่จะต้องมีการปรับตัวภายในองค์กร หรือการปรับปรุงเนื้อหาของงานที่ทำอยู่อย่างต่อเนื่อง เช่น งานที่เกี่ยวข้องกับงานทางด้านบริการประเภทต่างๆ การท่องเที่ยว การโรงแรม ร้านอาหาร รวมถึงที่เกี่ยวข้องกับสินค้าประเภทของสวยงาม หรือของตกแต่ง โดยเฉพาะการค้าขายโบราณวัตถุ และของตกแต่งบ้านที่มีอายุเก่าแก่เป็นต้น งานพวกนี้จะเหมาะกับคนที่เกิดราศีกรกฎมากๆเลยนะคะ ทำแล้วจะรุ่งแล้วก็มีความสุขด้วยค่ะ